เอาละครับคุณรักครับเรากลับมาในช่วงนี้เราจะคุยกันกับคุณชิดนะครับขอต้อนรับคุณชิดเข้าสู่ช่วง ชวนเพื่อนมาคุยครับ Friends Talk สวัสดีครับคุณชิดครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับสวัสดีครับ
โอ้โหหล่อจริงด้วยวะ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุณเจนเขาโปรคุณชิดไว้ไงบอกคุณชิดแบบหล่อชิดครับแนะนำตัวให้เราได้รู้จักกันหน่อยสิ
ครับผมชื่อชิปปิติพัฒน์นะครับปัจจุบันก็ ก็ทำหลายอย่างนะครับก็หลักๆแล้วก็มีเป็นนักร้อง นักแต่งเพลงแล้วก็นักแสดงแล้วก็มีงาน เอ็ม ซี ด้วยนะครับผมเนาะ ครับ
เงินไปเก็บไว้ไหนหมดเนี่ย
โย ก็ทำเต็มความสุขกับซื้อ
โอ้ทำหลายอย่างมากเลยเนาะ
ครับ
ที่ทำมาทั้งหมดชอบอย่างไหนที่สุดเนี่ย
ชอบร้องเพลงครับร้องเพลงกับแต่งเพลงชอบมาก
อ๋อชอบร้องเพลงกับแต่งเพลง
ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นนักร้องเป็นเป็นเป็น
เป็น
solo artist หรือว่าเป็นเป็น band เป็นวง
อ่าทุกวันนี้ถ้าทำเพลงอาจจะทำคนเดียวครับแต่ถ้าเล่นกลางคืนก็จะมีเล่น band ด้วยครับเล่น band แล้วก็ทั้งเล่นคน
อ๋อ อ๋อเล่นแนวไหนเพื่อชีวิตไหมอะแต่งตัวเหมือนเพื่อชีวิตเลย
อ๋อเป็นสตริงครับก็
อ่า
ค่อนข้างเป็นสตริงก็มีวาไรตี้บ้างแต่หลักหลักหลักแล้วเป็นสตริงครับผม
อืม ก็คือเล่นประจำไหมหรือว่าเปล่าไม่ได้
มีมีทั้งประจำแล้วก็หลักส่วนมากจะรับเป็นงานอีเวนต์นะครับเพราะว่าผมมีงาน งานประจำกลางวันด้วยครับกลางวันผมเป็น เอ็ม ซี ครับ
เป็น เอ็ม ซี ที่ไหนครับ
เป็น เอ็ม ซี อยู่บริษัทของคนจีนครับเป็นบริษัทเอกชนนะครับผม
อ่า
วันผมก็จะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็น เอ็ม ซี เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับอ่ารีวิวสินค้าเกี่ยวกับอ่าไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์ไลฟ์ขายของอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเป็นนักรีวิวสินค้าด้วย
<laughs> ประมาณนี้ เรา ช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับอะไรได้ตังค์เอาไว้ก่อน
ถูกถูกต้องใช่ใช่ อะไรได้ตังค์เอาไว้ก่อน
ครับผม
อะไรที่มันถูกต้องแล้วทำเงินได้ทำไปเถอะถูกปะ ทำไปเถอะ ไอ้ส่วนเรื่องรักก็ทำไปไอ้ส่วนเรื่องที่ยังต้องมีค่าครองชีพอะมันก็จำเป็นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
เออถูกต้องถูกต้องใช่
ก็ ก็สนุกดีครับทำได้ทำหลายๆอย่างก็ ก็หายเหงาดีครับเพราะว่า คือตอนนี้ต้องบอกพ่อกับแม่ผมเสียแล้วผมก็ ปกติจะโทรคุยกับแม่ทุกวันอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเหงาใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีใครแล้วเลยแบบต้องหากิจกรรมมาแก้เหงาครับมันก็ช่วยเราได้นะครับ
ถูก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 อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวเนาะเสียใจด้วยนะครับกับเรื่องคุณแม่นะ
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็ก็ นั่นแหละถูกที่สุดแล้วหากิจกรรมทำแล้วยิ่งยิ่งทำเล่นให้เป็นงานอ่ะคือได้เงินด้วยแล้วชอบด้วยสนุกด้วยแล้วไม่เหงาด้วย สุดยอดเลยว่ะสุดยอดเลยจริง
สนุกสนุกครับ
ๆทีนี้กลับมาที่อันนี้ดีกว่าวงการเพลงเนาะแต่งเพลงมากี่เพลงแล้วอ่ะ
แต่งเพลง เอาจริงๆอะแต่งแต่งไว้เยอะมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อครับตอนเนี้ยเหมือนทำ เป็นคนแบบ ก็จะบอกว่าเสียดายเพลงก็เสียดายนะครับ เสียดายเพลงอะเพราะว่าปกติอะคนอื่นเขาจะชอบแต่งแล้วขายใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอะแต่งแล้วพอจะขายปั๊บเหมือน ตัดใจไม่ได้แบบเฮ้ยเพลงนี้ เป็น story ของเรานะเฮ้ยเราอกหักเราเสียน้ำตาแล้วแบบ เฮ้ยเอาดีไม่ดี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเหมือน
แต่ก็
เหมือนคลอดลูกมันลูกรักอะเนาะจะปล่อยไปได้ไงวะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
แต่ว่าก็มีมีช่วงขายก็มีช่วงช่วงโควิดนะครับก็คือแบบเต็มที่แล้วเงี้ยแบบ
อ่า
อ่าช่วง ลำบากอะไรก็แบบเอาเอามีโอกาสมาแล้วก็ แต่งเพลงขายอะไรเงี้ยก็มีจังหวะดีก็มีแบบ อ่ามีเขาหา หาซื้อเพลงเขาบีบโจทย์มาสักสองสามบรรทัดอะไรเงี้ยก็จังหวะดีครับก็โชคดีด้วยมั้งครับก็ได้ไป ทำเพลงให้เขาเป็นเพลงหนังนะครับ
เป็นเพลงหนังด้วยเหรอเรื่องอะไรครับ
ใช่ เป็นหนังอ่าเขาทำเกี่ยวกับเป็นมินิเอ่อมินิซีรีส์นะครับผม
อ่า
ก็ ของครูอุ๋มอิ่มครับที่จะมาต่อผมเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือพอเขาซื้อไปแล้วก็เลยได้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 นักร้องคือคนอื่นก็เอาไปร้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เป็น เป็นหนังสองภพสองชาตินะครับเป็นเอา
อืม
พีเรียดนะครับหนัง พีเรียดกับปัจจุบันเป็นเหมือนหนังหนังผีอะไรประมาณนี้ครับ
อื
ผมก็ตื่นเต้นดี
ม
เหมือนเป็นเรื่อง เรื่องจริงเขาอะไรเป็นความเชื่อนะหนังเกี่ยวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่อง
อ่า
ชาติที่แล้วกับชาติปัจจุบันแล้วเขาก็มาทำเป็นหนังนะครับ
อ่าก็เลยได้ซื้อเพลงไป
ใช่
ทั้งหมดตั้งแต่แต่งเพลงมาขายไปกี่เพลงแล้วอ่ะ
ขายไป ที่ขายผมขายไป เพลงเดียวนะครับเมื่อโควิดนั่นเลยเพราะปกติผมอย่างที่บอกผมเป็นคนหวงเพลงมาก <laughs> เป็นคนแบบ ตอนนี้แต่ง
แต่งแล้วไม่อยากขาย
ใช่มีอีกอีกเกือบร้อยเพลงอะที่เขียนไว้ครับกะว่าไปทำเองอะไว้ออกเองอะไรเงี้ยครับ
เป็นร้อยเพลงเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าคือไม่ จริงๆผมจะไม่ ไม่เอามาขายเงี้ย ใช่
อืม แล้วแล้วแล้วตัวเองได้ออกสักเพลงสองเพลงแล้วหรือยัง
เหตุการณ์หนึ่ง มีครับผมมีออกห้องพี่มีแมวครับ
เพลงอะไรนะ
มี ห้องพี่มีแมวครับ
ห้องพี่มีแมว
ใช่
เป็นทาสแมวเหมือนกันเหรอเรา
ที่บ้านน้องเขาเลี้ยงแมวหลายตัวครับก็เลยเนี่ยก็เลยทำเพลงกับพี่ๆทางโปรดิวเซอร์เขาก็เลยแบบอ้าวงั้นเลี้ยงแมวใช่ไหมก็เลยทำเพลงแมวกันเลยอะไรอย่างนี้
ห้องพี่มีแมว
ครับห้องพี่แมวของชิตปิติพัฒน์ครับ
ไหนไหนลองขยับให้ฟังหน่อยดิเป็นไง
มาห้องพี่ไหมห้องพี่มีแมว มาแล้วน้องจะผ่อนคลายมาห้องพี่ไหมห้องพี่มีแมว แมวดำแมวขาวแมวลายแมวแมว
เฮ้ย เก๋มากเลย แล้ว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 ในเพลงมีเมี้ยวเมี้ยวอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีมีตอนจบครับตอนจบผมเพลงนี้ผมรับหน้าที่เป็น arrange เล่นดนตรีครับ
อ่า
arrange ดนตรีผมก็ใส่ผมก็หาอะไรแบบเอ้ยอะไรที่มันจะสื่อถึงแมวได้แต่ผมอัดอัดเสียงแมวจริงๆใส่ในเพลงนะครับเป็นแมวแบบตอนหิวข้าวผมเอา iPad อัด
อ่า
เมียว จริงเอาแล้วก็เอาเสียงนั้นนะครับไปใช้ในเพลงจริงๆเลย
คือไม่ใช่เสียงเราเองเหมือนเมื่อกี้นี้เมี้ยวเมี้ยวอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ่ามีมีเมียวร้องเองอ่ะตอนตอนใกล้จบครับแล้วก็ตอนจบอาจจะเป็นเสียงเจ้าแมวนะครับแมวที่อยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> รวมกันออกซิงเกิล
น่ารักว่า น่ารัก
เมียวเมียวเมียวก็ช่วงนั้น
เออ
ทำอยู่ด้วยกันนะครับกับเจ้าอุ้มครับ
อ่ะฮะ
อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันกับเจ้าอุ้มนะครับก็มีทั้งเพลงช่วงโควิดก็ได้ทำหลายเพลงครับ มีโถชีวิตนักดนตรีด้วยร่วมร้องด้วยกันเจ้าอุ้มก็จะเขียนเนื้อมาเพลงนี้ผมก็ arrange ดนตรีต่อครับแล้วก็ร่วมร้อง
อื ม คุณนะครับตอนนี้สายเนี้ยมันเริ่มจากเต้ย แล้วแล้วแล้ว
ครับ
ชิดรู้จักเต้ยไหม
อยู่บ้านหลังเดียวกันครับ
ฮะหมายถึงอะไร
<laughs> พักอยู่ที่บ้านหลังเดียวกัน
จริงป่ะ
จริงครับ
อ๋อโอเคก็คือเต้ยอุ้มเจนชิด
ครับ
รู้จักกันหมดเลยทำงานด้วยกันแลกเปลี่ยนกันมีอะไรปรึกษาหารือกัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
นะข้างหลังเครื่องมือเยอะไปหมดเลยอะเอาไว้ทำอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อคือ ผมมันก็จะจบงานคนเดียวเลยตั้งแต่เขียนเนื้อ ทำดนตรีอัดกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดอะไรทุกอย่างแล้วก็ mix master ผมก็จะจะทำงานคนเดียวเลย
เรียกว่าไม่ต้องให้ใครมีอาชีพเลยว่างั้น
<laughs> อะไรนะครับไม่มีตังค์จ้างคนอื่น
แล้วแล้วคุณรักแถมเขานะเท่าที่ฟังมานะคุณรักนึกออกไหมเขาแต่งเพลงเองได้เรียบเรียงเสียงประสานเองได้ mix เองได้นะทำ mastering ได้จนออกมาเป็น
ครับ
master ได้ร้องเองก็ได้ด้วยไม่พอเป็น
ครับผม
เอ็ม ซี เองก็ได้อีกหน่อยไม่ต้องมีพิธีกรบนเวทีฉันเป็นเองด้วยอีกต่างหาก
ก็เป็นก็ถ่าย เอ็ม วี เอง
ถ่ายเอ็มวีได้อีก
ต่อไปจะ
เฮ้ยเก่งว่ะ
ครับผม
เก่งว่ะแต่อะไรเจ๋งสุดเลยของตัวเองอ่ะ
อะไรเจ๋งที่สุดเลยครับผมว่าน่าจะเป็นการ ร้องเพลงและ entertain entertain คนดูหน้าเวทีครับ ที่
อ่า
มันเจ๋งที่สุดหรือเปล่าแต่รู้ว่า ผมน่าจะ ทำแล้วได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย ครับผม
ปกติถ้าอยู่บนเวทีก็เล่นเล่นดนตรีด้วยใช่ไหมร้องด้วยเล่นดนตรีด้วย
หลาย part บางบางครั้งก็ร้องอย่างเดียวบางครั้งก็
อ๋อ
อาด้วย ก็จะมีหลาย part
อ๋อ
ถนัด entertain คนดูครับ
แล้วเรา entertain ยังไงอ่ะ
ถนัด entertain ก็ทำให้คนร้องตามทำให้คนแบบ เจ้าเจ้าเนี่ยดูบรรยากาศแบบสนุกสนานอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ให้คน เนี่ยครับเห็นคนร้องตามผมก็มีความสุขยิ้มตาม เนี่ยครับสิ่งผมก็ต้องการแค่นี้เห็นคนมีความสุข <laughs> ทำไงคนมีความ
เราก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
ครับผม
เคยเจอคนมาป่วนไหมอ่ะ
ปวดโอ้เจอเยอะเลยครับ
แล้วเราทำยังไง
เจอ เจอแบบ เหมือนเป็นพนักงานเหมือนเป็นการ์ดในร้านด้วยเงี้ย
เหรอ
ถึงขนาดไปแบบเขาจะไปต่อยเลย <laughs> ต่อยทั้งวง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เหมือนมีผู้หญิงคนที่เขาแอบชอบไงเขามากรีดกรีดพวกผมอะไรเงี้ย
หมั่นไส้ว่างั้น
ผมก็นึกว่าเขาจะเรียกไปแบบเอ้ยชมพวกเราทำดีมากนะที่ไหนได้เรียกไปแบบ <laughs> โอ้โห จะไปต่อยแล้วตอนนั้นผมก็เจอเหตุการณ์นั้นแปลกๆกับเออการเล่นดนตรีแปลกดีเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
ไม่แล้วพอเขาจะต่อยแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ก็ยืนเราคุยกันด้วยเหตุผลนะครับก็จะมี มีการ์ดอีกชุดหนึ่งเขาก็คอยห้ามคอยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็ฟังเหตุผลว่าทำไมเกิดอะไรทำไมถึงแบบ จะต่อยกัน
เวรกรรม
เรื่องแบบนี้ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอ ผู้หญิงกรี๊ดแล้วโดนต่อย
เออมีผู้หญิงมากรีดแบบมันเกิดขึ้นบ่อยนะในในในร้านอาหารกลางคืนนะจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะบางทีอะ
แต่
นะเรื่อง
กันด้วยกันนี่ครับมันก็เหมือนจะเป็นพรรคพวกเดียวกันไม่น่าทำกัน
อืมอืมแต่ยังไงก็ตามเนาะเราเป็นนักดนตรีเรามีอาชีพอย่างนี้เนาะ entertain คนอ่ะมันต้องหนักแน่นมากๆเลยเนาะต้องสติแตกไม่ได้อ่ะ ใช่ป่ะ
ครับครับแต่ไม่ได้ตอบโต้ก็ ก็
อืม
ก็ด้วยเหตุผลนะ เพราะ
อืม
หลุดไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมมันก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อย
ครับ
บางทีเคยเจอบางครั้งแบบ แขกมีเรื่องกันเองอ่ะแล้วที่สุดก็ต้องมาเกี่ยวกับนักดนตรีมาเกี่ยวกับเจ้าของร้านต่างๆก็มี
ใช่ ผมก็ยังขำอะไรก็แบบเอ็น entertain คนอะไรเยอะแยะทำไมเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่
คนที่เขาเขาจะทำร้ายเราแบบเฮ้ยไป entertain อะไรเยอะแยะขนาดนั้น <laughs> ผมก็ขำก็
อ่า แสดงว่าในวงก็ก็ก็ชิดก็จะเป็นคนที่ entertain คน
ครับเป็นนักร้องนำอ่าเป็นนักร้องนำในวง
ได้เต็มที่เลย
band ครับ
ส่วนใหญ่ร้องสตริงยุคไหนครับยุคปัจจุบันหรือว่าย้อนยุค
ร่วมสมัยครับมีเก้าศูนย์สองพันแล้วก็มีเพลงฮิตร่วมสมัยครับ
อืมอืม
ลูกทุ่งก็จะเป็นเพลงฮิตฮิตอะไรเงี้ยที่เขาร้องตามผับตามร้านก็มีบ้างอ่ะไม่ได้แต่ไม่ได้ถนัดลูกทุ่งครับแต่คือมีร้องบ้างครับ
อ่าอ่าแต่เขาร้องออกมันแบบแนวสตริงอะนะลูกคอก็ไม่ได้จัดจ้านเหมือนเขาล่ะ
ตัวเราเลยครับ
เออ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 
ออก
ถ้าถ้า
แล้วก็เขาให้ทางโปรดิวเซอร์เขาให้เรียบเรียงเพลงใหม่ครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งแปลกกับผมเหมือนกันเพราะว่ารายการเนี้ยปกติแล้วเขา จะมีครูทำเพลงทำให้หมดเลยแต่เขาบอกผมเป็นคนแรกเลยที่แบบให้โอกาสมาทำเพลงเองแล้วก็ไปประกวดร้อง ผมก็ถือว่าโชคดีขอบคุณเขามากเลยแบบที่ให้โอกาสครับ
คือเออใช่ใช่ใช่ คือยิ่งได้ทำเยอะก็ยิ่งดีอ่ะมองนะว่าเราแบบเราโชคดีแล้วเราได้ทำงานเราเองอ่ะอย่างเงี้ยแล้วเข้ารอบไหมอ่ะ
ได้เข้าครับน่าจะได้ที่สองครับ
อ่ารายการยังไม่ได้ออกใช่ไหมหรือออกแล้ว
ออกออนแอร์เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเดือนที่แล้วครับ
อ๋อออกไปแล้วออกไปแล้วได้ที่สอง สุดยอดสุดยอดแถมได้ทำเองด้วยมันคิดได้คิดได้มุมบวกก็คือดีเขาได้ให้โอกาสเราแสดงผลงานแสดงฝีมือนะ แต่คิดในในแง่ร้ายก็คือเขาไม่สนใจใยดีเราเลยคนอื่นเขาทำให้หมด
ใช่ครับ เขาเอ่อ เนี่ยคนเดียวเลยนะตั้งแต่มีรายการมาเพิ่งเคยเจออะไรเงี้ยที่ ทำเองคนเดียวไป ให้ demo ให้เขาจะฟังก่อนว่าแบบ เราทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยพวกเราเขียน เขียนโม้ไว้เยอะครับว่าแบบอ่าเรียบเรียงเพลงได้นะอะไรเงี้ย
อ่าก็เลยลองของซะเลย
ของเล่นผมซะเลยผมก็สองสามชั่วโมงผมมันไม่ไปไหนเลยนั่งอัดส่ง demo เขาไปให้ฟังก่อนนี่ครับผมจะทำเพลง reference ประมาณนี้เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาบอกโอเค ตามนี้เลย <laughs> ผมผมก็ตกใจเลย
สุดยอดมากสุดยอดมากเก่งมากชิดเก่งมากเก่งมาก คำหลากหลายมากๆเลยเยี่ยมจริงเลยอ่ะ
ครับ แอบแอบ
ชิดครับ
ไปเป็นเพลง เอ็ม วี พี่ออสด้วยนะครับ
จริงป่ะ
เอ็ม วี พวก เอ็ม วี โฆษณาผมก็ถ่ายรับงานถ่ายอยู่นะ
อ่า เดี๋ยวทีมเนี่ยคงได้ร่วมตอนนี้ปัจจุบันก็รู้อยู่ใช่ไหมผมก็ร่วมงานกับเต้ยกับอุ้มเขาอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ก็ทำงานทำเพลงกันอยู่ออกมาแล้วเพลงหนึ่งอ่ะ April May Cry เดี๋ยวจะมีงานออกมาอีกหลายเพลงครับ อ้าวทีนี้ ชิดครับถ้าจะให้ชิดชวนเพื่อนมาคุยรายการเนี้ยคนที่มาเป็นแขกผมแล้วจะต้องชวนเพื่อนของตัวเองมาคุยด้วยอ่ะ
ครับผม
ชิดจะชวนใครมาคุยครับ
อยากจะชวนคุณครูอุ๋มอิ่มครับ
คุณครูอุ๋มอิ๋มเป็นใครครับ
ครับอุ๋มอิ่มเป็น อ่าเขาทำหนังนะครับคนนี้แหละที่ผมทำเพลงแต่งเพลงให้ครับทั้งทำ
อ่า
แต่งเนื้อร้องอะไรให้
ทำหนังหมายถึงเป็นนายทุนทำหนังเลยเหรอ
เป็นใน ทีมในทุนแล้วก็เขาเป็นนางเอกหนังด้วยครับ
ไอ้ยาพรุ่งนี้เราจะได้คุยกับระดับนางเอกหนังเลยนะ
เขาเป็นมิสแกรนด์ ยอดเขาเป็นมิสแกรนด์ด้วยนะเป็นนางงามด้วยนะ
เป็นมิสแกรนด์ด้วยเหรอ
ได้ครับงาม
อุ้ยผมไม่กล้าคุยแล้ว
เลยเอาคนสวยเอาผมเอาคนสวยมาฝากในรายการ
โอ้ งั้นทางสถานีติดต่อคุณอุ๋มอิ๋มให้ผมหน่อยนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณอุ๋มอิ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอุ๋มอิ๋มเป็นมิสแกรนด์ด้วยเหรอ
ค่ะ อ่า ได้ top five มิสแกรนด์ชัยภูมิ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
โอ้โหแล้วพรุ่งนี้ผม่จะเกรงไหมเนี่ยผมจะคุยกับมิสแกรนด์เนี่ย
ใช
แล้วเห็นว่าเป็น
ไม่ต้องเกรงเลยค่ะ
เป็นเป็นนายทุนทำหนังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็มีเพิ่งทำไปเป็นมินิซีรีส์ค่ะอ่าชาติไหนให้รักนั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าสร้างมาจากเรื่องจริงค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปออกรายการรายการหนึ่งของพี่ท็อฟฟี่ค่ะ
โอ้โห
หลังจากเราได้ออกรายการมาแล้ว เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราเราเลยอยากนำเรื่องราวมาถ่ายทอดให้เป็นวิทยาทานค่ะ
อุ้ยสุดยอดมากแค่ได้ยินนี้นี่คือน้ำจิ้มมาเกริ่นนำก่อนนะคุณรักพรุ่งนี้ตัวจริงเสียงจริงและก็เต็ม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 ช่วงพรุ่งนี้ถึงจะได้คุยกับคุณอุ๋มอิ๋มวันนี้คุณอุ๋มอิ๋มเพื่อนคุณชิดขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการและพรุ่งนี้เราคุยกันเต็มๆนะอุ๋มอิ๋มนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณทางรายการแล้วก็ขอบคุณพี่ชิดมากๆเลยนะคะ ที่แบบเป็น produce ในการแต่งเพลงแล้วก็ค่อนข้างผลักดันแล้วก็เต็มที่ในการสรรสร้างเพลงชาติไหนให้รักออกมายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้ครับพรุ่งนี้ติดตามกันครับขอบคุณครับอุ๋มอิ๋มครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเต็มๆมีตำแหน่ง top five ของ Miss Grand การันตีอยู่ด้วยอีกต่างหากนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีเพลงครูบิ่มด้วยครับ ที่ผมแต่งให้จะออกเร็วๆนี้ก็จะปล่อยออกมา
ก็คือเพลงที่อยู่ในในในซีรีส์ถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นด้วยเหรอ
มีมีครับ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้คุยเราจะดูว่าเป็นยังไงบ้างชิดครับเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งถ้ามีโอกาสปกติเป็นแขกเนี่ยเราจะถูกถามอย่างเดียวถ้าเป็นคนถามบ้างชิดอยากจะถามอะไรผมไหมครับ
คือขออนุญาตถามนะครับ คือตอนนี้ผมทำหลายอย่างมาก แต่ผมคิดว่าผมทำงานกลางวันด้วยกลางคืนด้วยแล้ว พี่คิดว่าผมมันจะไปด้วยกันได้ไหมมันจะมีอะไรลุง มันน่าจะมีอะไรไปได้ดีไหมหรือว่าต้องทำอย่างเดียวเลยไงพี่
ผมว่านะในระหว่างเนี้ยอะไรอย่างที่เราคุยตั้งแต่ต้นมานะชินนะอะไรที่มันเป็นความสุขทำแล้วยังคงมีความสุขไม่เหงาไม่อยู่คนเดียวทำแล้วแถมได้ตังค์ด้วยเนี่ยทำเถอะทำเถอะแต่เมื่อถึงทางแยกขึ้นมาจริงๆมันจะมีเวลานั้นนะเวลาที่จะต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยมึงจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะต้องเลือกแต่ยิ่งทำเยอะประสบการณ์เรายิ่งเยอะแล้วเท่าที่ฟังดูอ่ะทุกอย่างที่มันชิดทำอยู่อ่ะมันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันหมดเลยนะมันคือพูดรวมๆได้ว่ามันเป็นเรื่องในวงการบันเทิงทั้งหมดแล้วมันสอดคล้องกันทั้งหมดมันเอื้ออำนวยทั้งหมดแล้วมันทำทำได้ทำถ้าแรงยังมีนะยังไงก็ต้องห่วงสุขภาพตัวเองด้วยเนาะทั้งกลางวันกลางคืนต่างๆนอนให้เพียงพอวัยขนาดเนี้ยยังไม่รู้สึกหรอกว่าแรงเรายังเป็นยังไงแต่พอมาวัยเท่าผมอะสักหกสิบขึ้นเนี่ยจะรู้เลยว่าแรงมันน้อยลงก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพถ้าดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องดีมากที่สุดเนาะงานต้องทำครับทำเยอะไม่เป็นไรแต่ดูแลตัวเองให้มากและเมื่อถึงทางแยกตัดสินใจเลือกขึ้นมาต้องเลือกให้ดีผมว่าที่สุดอะคุณจะเลือกเป็นนักร้องผมเชื่ออย่างนั้น
ชอบชอบมากเลยร้องเพลงครับ
อ่าถึงเวลานั้นคุณจะเลือกเป็นนักร้องแล้วแววคุณน่าจะมีโอกาสหาตัวเองให้เจอแล้วร้อยกว่าเพลงที่เก็บเอาไว้อะจริงๆนะถ้าไม่สนใจอะไรนะทยอยทำมันปล่อยมันมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆสร้างเพจของตัวเองสร้าง
พอได้ลอง
YouTube ของตัวเองค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆให้มันมีกิจกรรมเคลื่อนไหวเดี๋ยวมันแฟนมันเยอะเองอะค่อยๆไปต้องเริ่มจากวันนี้เนาะ
ครับผม
สุดท้ายแล้วชิดเวลาเสียดายมากๆเวลาน้อยไปคุณมีเรื่องที่น่าคุยเยอะมากเลยนะเวลามันไม่พอนะ มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้จะฝากผลงานจะบอกอะไรกับพวกเราเชิญเลยครับชิดครับ
ก็วันนี้ขอบคุณทางพี่ออสแล้วก็รายการมากๆนะครับผมเนาะถือว่าโชคดีมากเป็นผมลิขิตหรืออะไรสักอย่างที่เราไม่ให้เราได้เจอกันนะครับก็ ผมอยากจะฝากผลงานผมด้วยนะครับก็ แฟนเพจผมก็คือชิดปิติพัฒน์นะครับเป็นภาษาไทยพิมพ์ติดกันเลยแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น TikTok อะไรก็จะเป็นชิดปิติพัฒน์หมดเลยนะ ไอ จี อะไรเงี้ย เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ ผมอาจจะ ปีนี้น่าจะเข้มข้นเรื่องการทำเพลงมากขึ้นอะไรครับเพราะว่าจุดไฟหน่อยจุดไฟเพื่อนจะอุ้มก็เตือนเลยเฮ้ยทำไมไม่ทำเพลงวะทำไมไม่ทำเพลงวะอะไรเงี้ย ใช่ผมนี้ปีนี้ผมอาจจะปล่อยของเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งของ ทั้งที่ปล่อยเพลงแล้วอาจจะมีผลงานหนังเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบ ผมยังไม่ค่อยได้มาแชร์อาอาจจะเอามาแชร์บ้างนะติดตามได้ทางแฟนเพจทางช่องทางต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ จะ หวังว่าอนาคตนะครับจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในพี่ออสนะครับว่าจะเป็นอะไรก็ได้เด็กถือไปอะไรก็ได้ครับผม ครับผมขอบคุณพี่ออสมากนะครับ
ขอบคุณชิดปิติพัฒน์มากๆติดตามเขาได้ในทุกช่องทางที่เขาบอกนะครับและเอาใจช่วยจริงๆนะชิดนะขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันให้ได้นะ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วคงมีโอกาสได้คุยกันอีกขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณพี่ออส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณคุณชิดมากๆเลยคุณรักครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะเจอกับคุณอุ๋มอิ๋มเพื่อนคุณชิดซึ่งมีตำแหน่งมิสแกรนด์หลังท้ายด้วยขอบคุณชิดมากๆเราไปพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของ อ๊อด อ๊อด Morning Talk ครับเชิญครับ